สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดส่งหลายรอบแล้วอะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไม่เป็นไรส่งใหม่
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดมันบอกละเมิด
ส่งใหม่ส่งใหม่ไม่เป็นไรส่งใหม่แคปแล้วส่งใหม่แคปใหม่ส่งใหม่ พิมพ์อะไรมาก่อนก็ได้ครับผมพิมพ์อะไรมาก่อนก็ได้ เฮ้ยทำไมไม่โดด
What a view! I wish I could freeze time!
ไม่ละเมิดไม่ละเมิดแคปใหม่ส่งใหม่ลองเปลี่ยนรูปดูลองแคปรูปใหม่ดู
พี่วาวาพูดพี่ทำไมตอนนั้นเพื่อนหนูมันได้สามสิบสองเพชรที่ให้มากกว่าเก้าเพชรได้ไหม
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ไม่รู้มันได้กี่เพชรครับวันนี้ แต่ผมให้เก้าเพชรนั่นแหละแต่ไม่รู้มันได้กี่เพชรนะ ไม่รู้วันนี้มันให้กี่เพชรนะ แล้วแต่ร้านนะครับผม
ได้ปืนแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้มันเป็นตรงนี้เป็นไหนหรอวะ พี่ไปไหนนะ หายไปไหนแล้ว เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ โอ้ปืนนี้ว่ะปืนนี้ดีนะ เจอแล้ว
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดมันบอกละเมิดอะ
แคปใหม่แคปใหม่ส่งใหม่
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดส่งในไหนได้บ้าง
ไปตรงนั้น
แคปรูปใหม่อ่ะพี่แคปรูปใหม่เปลี่ยนรูปอ่ะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปแล้วส่งใหม่
Double kill.
เปลี่ยนรูปแล้วส่งใหม่นะ
พี่วาวาพูดของหนูไม่ได้ขึ้นเด้อ
เฮ้ยไปยิงอ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ นะ ไปกันเลย
Triple kill.
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แถวนี้วะ สาธุ
สาธุครับขอเจริญเจริญนะครับคนติดตามใหม่นะครับ
Quadra kill.
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดพี่มันเป็นอะไรอะ พี่ฟ้ารุ่งงายพูดมันบอกละเมิด
ลองพิมพ์อะไรมาก่อนก็ได้ลองพิมพ์อย่างอื่นมาก่อน พิมพ์ ยู ไอ ดี มาก่อนก็ได้ ยู ไอ ดี ก็ละเมิดเหรอ หรือว่าละเมิดแค่รูป อะไรละเมิดอะไรอ่ะ ละเมิดรูปเหรอหรือว่าละเมิดละเมิดพิมพ์ละเมิดอะไรหรือว่าโดนบล็อก หรือว่าอะไร
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดละเมิดแค่รูป
โดนแบนเหรอ ละเมิดแค่รูป
Team Wipeout.
เฮ้ย ใครร้านวะ ใครร้านอ่ะ ออกแล้วเข้าใหม่ออกเข้า TikTok ใหม่แล้วก็ส่งเปลี่ยนรูปอะแคปรูปใหม่ครับผมแคปรูปใหม่ ลองส่งรูปอื่นมาดูก่อนส่งรูปอะไรมาก่อนก็ได้ ก็กระเป๋านักเรียนว่ะกระเป๋านี้ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวต้องไปหากระเป๋านักเรียนสักกระเป๋าละ ของนัก ไหนวะ
Unstoppable!
ไม่หากระเป๋าใหม่นะ เฮ้ยโดนละโอ้โหโดนจากข้างหลัง โดนจากข้างหลังครับ
Wipeout.
คนไหนพี่ทิตินนท์ละ พี่ทิตินนท์อยู่ไหนอะนี่เหรอ
Unstoppable!
พี่ทิตินนท์ชุบผมด้วยพี่ทิตินนท์ พี่ทิตินนท์วะ พี่นินี่อะไรวะลืมละ ชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรวะทุกคน ผมลืม ทิติอะไรนะ เอ๊ะ ทิติอะไรวะ พี่ชื่อทิติอะไรนะพี่
พี่ดอชอทิติพงษ์แก้วเขื่อนขันพูดอะไรล่ะพี่
อ๋อทิติพงษ์ ชุบผมหน่อยพี่ทิติพงษ์
พี่วาวาพูดชื่อว่าทิติพงษ์
ชุบผมหน่อยพี่ทิติพงษ์ชุบผมหน่อย ชุบผมหน่อยคนนี้ใช่ไหมพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช่ป่ะพี่ชื่อทรงเอป่ะผมลืมแล้วชื่อพี่ชื่อในเกมชื่ออะไรวะ พี่ทิพงษ์นี้ใช่ป่ะคนนี้ป่ะ
Rampage.
ผมเป็นถุงอ๋อ
พี่ดอชอทิติพงษ์แก้วเขื่อนขันพูดผมเป็นถุงถุงถุง
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคผมเห็นแล้วจุ๊บผมได้
ไปที่คลังแสง
เดี๋ยวพี่วงจะบีบแล้ว วงจะบีบแล้วชุบผมหน่อย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
พี่เอ็มพูดได้ลบแปดสิบห้าอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วแปดสิบห้าว่ะว้า
พี่ฟ้ารุ่งไงพูดพี่พี่พี่
ว่า ว่าไงพี่ฝาลุง
พี่ฟ้ารุ่งไงพูดหนูส่งวิดีโอไปแทนนะ
ได้เลยวิดีโอก็ได้มาส่งมาเถอะ
พี่เอ็มพูดทำยังไงต่อ พี่ฟ้ารุ่งไงพูดวิดีโอรูปเพชร
You! I wish I could freeze time!
ได้ เลย เฮ้ย พี่เขาร่วมแล้ว ไหนศพผมอยู่ไหนวะ ศพผมอยู่ไหนอะทุกคน หาศพตัวเองไม่เจอวะ
พี่ฟ้ารุ่งไงพูดส่งวิดีโอไปแล้ว
ได้วิดีโอก็ได้ครับ
พี่ฟ้ารุ่งไงพูดแล้วก็ส่ง ยู ไอ ดี ไปแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไปดูครับ
พี่เอ็มพูดสิ้นเดือนนี้พ่อเติมเกม Roblox ให้แล้วเว้ย
อ๋อ Roblox อ๋อซื้ออะไรอ่ะ Roblox เติม Roblox ซื้ออะไรอ่ะ ผมยังไม่รู้จะซื้ออะไรเลยใน Roblox เจอละ
Team Wipeout.
ไม่รู้จะซื้ออะไรใน Roblox อ่ะ
พี่เอ็มพูดพรีเมียมในด่านบุ๊กเฮเว่น
พรีเมียม มันทำอะไรได้อ่ะพี่พรีเมียม มันทำอะไรได้พี่ขนม
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
โอ้ยปืนนี้ก็ดีอ่ะ
ไปตรงนั้น
ปืนสาม
พี่เอ็มพูดสร้างบ้านที่โคตรสวย
อ๋อ มีคนอยู่ข้างล่างวะ ไหนวะ
พี่เอ็มพูดรถด้วย
Killing spree.
รถด้วยเหรอ เฮ้ย A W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  โอ้ย
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดโกโกงา
พี่ขนมเล่นไหมเนี่ยพี่ขนมเล่นไหม
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
พี่ขนมเล่นไหมเดี๋ยวบอกเลยข้อง เดี๋ยวเจ็ดคนนะทุกคน มันหายไปไหนวะ
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดในห้องพี่มีกี่คนแล้ว
ตอนนี้เหรอมีแค่สองคนผมกับพี่
พี่วิวาวันวองชาลี่พูดหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดอยากเล่นด้วย
มามามา แม่อยู่ไหนอะ ไม่ยิง
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
มันยิงอยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้ยิงยิงโดนมันนัดหนึ่งนะ
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดเดี๋ยวแอดไปหนูเป็นเพื่อนพี่ พี่วิวาวันวองชาลี่พูดเล่นเกมไร ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่ฟ้ารุ่งงายพูดในเกม
ฟรีไฟครับ ฟรีไฟ
Killing spree.
มันหายไปไหนตัวนึงวะ
พี่วิวาวันวองชาลี่พูดเล่น Roblox ไหมวันนี้ พี่ฟ้ารุ่งงายพูดพี่เคปเล่นไฮไหม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วันนี้ไม่ได้เล่น Roblox เลยไม่มีไม่มีใครชวนเล่นเลย วันนี้มี พี เค นะทุกคนหนึ่งทุ่มนะทุกคน
พี่วิวาวันวองชาลี่พูดตาหน้าเล่นด้วย
มาเลยครับ
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดพี่เคยเล่นไฮไหม
พี่เคยเล่นไฮไหมไฮคืออะไรอ่ะ
Killing spree.
ผมเล่น Free Fire กับ Roblox นะ แล้วก็อะไรอะ
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดไฮไลท์
Mobile อาร์วี ไฮไลท์ไม่เคยเล่นเลยครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่เอ็มพูดไปคุยกับเพื่อนมาจ้า
ไปหูฟังผิดด้านเปล่าวะ ไปคุยกับเพื่อนมาจ้าจ้า
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดยิงแต่หัว
อืมหัว มันโดดลงไปข้างล่าง
ไปตรงนั้น
Killing spree.
เฮ้ยโหติดกระทะอีกเวน ติดกระทะเฉยเลย
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดบอทใช่ไหมละ
ใช่ครับผมบอทนะ
ขอกระสุนหน่อย
เอ๊ะมันหายไปไหนแล้วอ่ะ มันหายเฉย เอ้าเข้าไปข้างในยิ่งมีคนยิงข้างหลังใครยิงข้างหลังวะ
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดพี่พูดว่าโดนกระทะไอเวนหกล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบหก
โดนกระทะ
พี่เอ็มพูดโอเคคุยกับเพื่อนเสร็จแล้ว
โอเคเมื่อกี้ใครยิงจากข้างหลังวะ
พี่ดีไม่พอขออภัยพูดอยากเล่นด้วย
มาเลยครับ เฮ้ยใครยิงอ่ะยิงจากตรงไหนวะ
พี่ฟ้ารุ่งงายพูดหนูด้วย